ครับ วันนี้เรียนวันที่ สิบสองทับหก ปี หกหก นะฮะ เรื่องการแยกวิภัตติเหมือนเดิมนะครับ อันแรกก็คือหากริยาก่อนคำว่า ติดทตินะ ติดทติก็คือแปลว่ายืนหรือแปลว่าดำรงอยู่ก็ได้ ส่วนณทิรังลงท้ายที่รังนะครับ ก็คือ ปัทมาที่หนึ่งสีโยทุยาที่สองอังโย ก็คือลงท้ายด้วยกรรม ลงท้ายด้วยกรรมนะครับ ก็คือจะเป็น สีโยอังโยซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ก็เป็นกรรมนะครับ กรรมก็คือซึ่งเอ่อสิ้นซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะนะครับ อันนี้ณจิรังดูรากศัพท์จิรังแปลว่านานณจิรังแปลว่าไม่นานนะครับ ตัวนี้แปลว่ายืนอยู่ไม่ยาวนานนะครับ ยืนอยู่ซึ่งไม่ยาวนานนะครับ เป็นกรรม ต่อไปก็คือ <coughs> ในเทวโลกนะครับ ในเทวโลกก็คือเทวโลเกคัพเพนะคัพเพก็คือมาลองดูวิภัตตินะครับ ลองดูวิภัตติว่าเป็น ปฐมาที่หนึ่งสี่โยทุยาที่สองอังโยตติยาที่สามนาหิจตุถีที่สี่สะนัง ปัญจมีที่มาธมาหิฉัตถีที่หกสะนังปัญจมีที่เจ็ดสมิงสุ นะอ่าตัวนี้ ใช้ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกตัว ก็คือชะโนชะนาชะนางชะเนชะเนนะชะเนหิชะนะสะชะนายะชะนะถังชะนานัง ชะนะสมาชะนัมหา นะครับ ลองดูตัวนี้ ชะโนชะนา ชะนางชะเนชะเนนะชะเนหิชะนะสะชะนายะชะนะถังชะนานังชะนะสมาชะนะมหาชะ นาชะเนหิชะนะสะชะนานัง ชะนะสมิงชะเนหิชะเนชะเนสุ ชะนะชะนานะครับอันนี้บทแบบชนะนะครับถ้าแบบอิทธิลิง อิทธิลิงกับเอ่อนปุงสกลิงนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ กัสมิงกัมเมหิกัมเมภิ เอ่อกุลังกุลาม กุลัมหิกุเลกุเลสุนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ คัพเพนะครับคัพเพ คัพเพน่าจะลงที่กุละนะครับกุละนปุงสกลิงนะครับก็เป็น ตระกูลนะครับกุละก็คือกัสมิง กุลัมหิกุเลกุเลสุนะครับกุเลกุเลสุตัวนี้น่าจะลงสัตตมีวิภัตติแปลว่าในหรือบนบอกสถานที่แล้วก็บอกเวลาเป็นต้นนะครับ ประธานใส่เข้าไปคือเทพบุตรคือเทวปุตโตเทวปุตโต เทวโลเกขับเพนะฮะ ณจิรังติฏฐตินะแปลว่า เทพบุตรนะครับกริยาคือ ดำรงอยู่นะฮะกรรมก็คือไม่ไม่นานนะครับไม่ยาวนานนะครับในเทวโลกนะครับก็ต้องจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองประมาณนี้นะครับต่อไปครับก็ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็คือ อ่ามาดูคำศัพท์เทว เทวทีตาแปลว่าเทพธิดานะครับเทวตาแปลว่าเทพเทวดาทั่วไปไม่มีกำหนดเพศเทโวแปลว่าฝนนะครับต่อไปข้อถัดไปครับก็คือตัวนี้คือทบทวนนิดนึงก็จะเป็น <coughs> โสปัจจตุเตปัจจันติอเตปัจจันตุตวัง ปัจจหิตุมเหปัจจถะอาหังปัจจมิมยังปัจจมะนะฮะ ปาโตในเวลาเช้านะครับแปลงด้วยอัดคือไม่ต้องลงวิภัตนะไวยากรณ์ใหญ่สร้างวิภัตแล้วก็ลบทิ้งคือไวยากรณ์ใหญ่ถ้าเทียบกับไวยากรณ์เล็กเนี่ยของเราเรียนคือไวยากรณ์เล็กนะครับถ้าไวยากรณ์ใหญ่คือเขาจะสร้างวิภัตหมดนะครับศัพท์พวกนี้ในตัว adverb บอกเวลาพวกนี้แต่เขาก็จะลบทิ้งนะครับนะเพื่อให้รู้ที่มาที่ไป ต่อไปเป็น โสปัจจตุเตปัจจันตุตวังปัจจหิตุมเหปัจจถะอาหังปัจจมิมยังปัจจมะนะครับนี่ทบทวนนะครับต่อไปครับ อภยยศัพท์นะครับ in แปลว่าไม่ฮะ declinable นะฮะ ศัพท์ที่ไม่ได้แจกวิภัตติทั้งเจ็ดอย่างนามศัพท์คงรูปอย่างเดียว นะ มีสามข้อด้วยกันอภยยศัพท์มีสามนะครับก็คือคล้ายๆตัวขยายความนะครับอุปสรรค นิบาตปัจจัยนะครับอุปสรรค prefix นะปัจจัยวางหลังนะฮะ participle นะครับ particle particle นะฮะนิบาตตรงกลางคือวางหน้าวางกลางวางหลังนะฮะสามตัวนี้ฮะเติมหน้าคำวางตรงกลางแล้วเติมหลังคำนะครับลองดูเนื้อหาต่อไป ก็คือตัวอย่างนะครับเถโร ยา ยาวะตายุกังนะครับติดทติติติดำรงอยู่ตั้งอยู่ยืนนะครับ ตัวยาวะ ยาวะตายุกังนะครับเป็น adverb บอกเวลานะครับ สิ้นสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะนะฮะ ตัวนี้นะครับ อลองดูว่าเป็นกรรมหรือเป็น adverb นะครับมาลองดูต่อไปเถโรเป็นประธานนะครับชะโนชะนาโนสระโอโนเป็นเอกพจน์ เป็นประธานบุคคลบุรุษนะครับเถโรพระเถระนะฮะพระเถระทำไมครับยืน เอ่อ เอ่อให้มีเอ่ออายุอายุยิ่งยืนยาวนานอะไรประมาณนี้ครับดำรงอยู่ได้นานนะครับ <coughs> มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ content คือคำที่อยู่ด้านในนะครับส่วน context คือบริบทที่อยู่รอบๆนะครับถัดไปนะครับก็คืออุปสรรคใช้นำหน้านามนามคุณนามและกริยา ให้พิเศษขึ้น นะครับ อุปสรรคนิบาตปัจจัยเมื่อนำหน้านามอุปสรรคนั้นมีอาการคล้ายคุณนาม ก็คือคล้าย adjective วางหน้านามนั่นเองนะฮะ บอกคุณสมบัตินะครับ ต่อไปเมื่อนำหน้ากริยาอุปสรรคนั้นก็มีอาการคล้ายกริยาวิเศษวิเศษณะ ก็คือกริยาวิเศษนะนะครับ หรือ adverb นะครับ ขยายนามนามเช่น อติปันทิโตเป็นบัณฑิตยิ่งนะครับ อติมาวางหน้านามคำว่าปันทิโตแปลว่าบัณฑิตยิ่ง อธิ อธิสกกาโลสักการะยิ่งนะอธิวางหน้าสักกาโลก็แปลว่าสักการะยิ่งนะครับ ขยายคุณนามเช่น อติสุนทะโลนะครับ แปลว่าดียิ่ง สุคันโทว่ามีกลิ่นหอมนะ คันโทว่ามีกลิ่น สุแปลว่าดีหอมนะฮะ ทุกคันโท คันโทแปลว่ากลิ่น ทุกขะก็เหม็นนะครับนะ อันนี้ก็คือต่อไปขยายกริยาเช่น อติ อติกะ กับกับมตินะ อติกมติ นะล่วงก้าวไป อติแปลว่าล่วงนะฮะอ่ากับมติแปลว่าก้าวไปนะครับ ล่วง ละเมิดอาบัติบุคคลอะไรเงี้ยฮะล่วงก้าวไปนะครับอ่า ย่อมก้าวล่วงนะครับอ่า อธิเสติย่อมนอนทับนะครับอ่าอธิแปลว่าทับ ย่อมเสตินะฮะย่อมนอนทับ อัปปะคโตนะไปปาดแล้วอัปปะคโตแปลว่าไปอัปปะแปลว่าปาดแล้วนะเพราะฉะนั้นขยายอะไรสรุปครับอภิยศัพท์ตัวนี้ก็คือ อุปสรรคก็คือขยายหน้านามนามคือคำนามนะขยายคุณนามขยาย adjective และขยายกริยาได้ด้วยนะครับ ขยายได้สามตัวเลย noun และ adjective แล้วก็ adverb นะครับ ต่อไปอุปสรรคใช้นำหน้านามนามคุณนามกริยาให้พิเศษขึ้น <coughs> เมื่อนำหน้านามอุปสรรคนั้นมีอาการคล้ายคุณนามครับ คล้าย adjective เมื่อนำหน้ากริยาอุปสรรคนั้นมีอาการคล้ายกริยาวิเศษณ์ก็คือ adverb ขยายนามนามเช่นอติปันทิโตเป็นบัณฑิตยิ่งนะครับ อันนี้ทบทวนนะครับ ต่อไปเลยครับ อติปันทิโต อติเนี่ยนะคล้ายคุณนาม adjective นะไม่ต้องลงวิภัตติ ลงปัดลงศัพท์เดิมได้เลยนะครับ ต่อไปครับ อคชตินะคชติแปลว่าไปเติมออ่างสระอาอาเข้าไปแปลว่ามานะครับ เติมอาอุปสรรคเข้าไปเห็นไหมครับ ตัวนี้คือเติมอาอุปสรรคเข้าไปนะครับ ต่อไปครับ ลงอาอุปสรรคเป็นอาคชตินะครับแปลว่ามานะ ลงปลา ชยติชยติแปลว่าชนะลงปลาก็คือปลาชัยแปลว่าแพ้นะครับ เป็นต้นนะครับ ลงปฏิเข้าไปนะครับ เป็นปฏิกับมตินะกับมติแปลว่าก้าวปฏิก็คือกับนะ กับก้าวกับ ชีธาตุชนะนะลงปลาอุปสรรคเป็นปราชยตินะกัมมะท่าก้าวไปลงปฏินะเมื่อกี้ทวนไปแล้วต่อไปนิ เอ่อรันตรายโยนะฮะนิ อันตรายโยนะมาจากนิอันตรายโยรวมกันเป็น เอ่อนิรันตรายโยนะครับ <coughs> ไม่มีอันตรายนี้แปลว่าไม่มีนะครับ ลันตรายโยก็คืออันตรายนะครับมาจากอันตรายโยนะฮะ นิ เอ่อนิพพโยนะฮะนิพพโยนะฮะไม่มีภัยนะฮะพโยก็คือภัย นะฮะ นิ ซ้อนพอพานนะครับอันนี้นิซ้อนพอพานนิขะ นิกขันโตนะครับก้าวออกไปนะครับ นิแปลว่าออกนะข้อนี้นะครับ ต่อไปฮะ นิกุชตินะย่อมก้มลงนะครับ อ่า งอลงนะครับต่อไปนิทหติย่อมตั้งลงนะครับ แปลว่าลงนะนี่แปลว่าลงข้อนี้นะครับนี่ในที่แปลไม่มีออกลงไปแล้วมักซ้อนตัวนะครับต่อไปนิวาโสความเข้าอยู่นะครับ นิแปลว่าเข้านะฮะนิมุโคดำลงแล้วนะครับมุโค นิขัจตินะย่อมเข้าถึงนะครับ ต่อไปนิที่แปลว่าไม่มีออกนะครับนิที่แปลว่าเข้าลงลงไปแล้วนะครับนิวาโสนะครับ ความเข้าอยู่นะครับต่อไปครับ <coughs> อภิกมตินะก้าวไปข้างหน้านะครับ เติมอภิเข้าไปนะครับ ก็ แปลว่าไปข้างหน้านะครับ คล้าย verb นะแต่ตัวติดกันเลยนะครับ อภิกะกมติติดกันนะครับ มาขยายกมตินะครับคล้าย adverb ขยาย verb นะครับ นีถ้าอยู่หน้ารอเรือหรือหอหีบไม่ซ้อนตัวลงละอาคมนะ นีหะละนังการนำออกนะฮะนีละโสไม่มีรถนะฮะ ละโสแปลว่ารถนะครับนี นีแปลว่าไม่มีนะครับ อปิหรือปิศัพท์นี้ไม่มีที่ใช้ในภาษามคธนักเห็นมีแต่คำว่าอภิธานังและปิทะหติเท่านั้นนะถึงศัพท์ว่าอปิกะโฉอภิกันตโนก็ไม่ใช่ภาษามคธแท้แปลเอามารวมแต่ภาษาสันสกฤตนะครับ อปิปิใกล้บนอปิกัจโฉใกล้รักแร้ครับอปิ นุโนใกล้หูนะครับอภิธานังเครื่องวางข้างบนฝาปิดนะครับ อนุน้อยตามภายหลังนะอนุนายโกนะก็คืออนุ โชผู้เกิดในภายหลังนะอนุโชอนุชานะครับเกิดในภายหลัง ก็คือน้องนั่นเอง อนุนายโกครับนายกน้อยนะครับอปะ นะปราดหลีกนะอปะเนตินำปราดนะครับ ปัคคจติหลีกไปนะครับ อธิยิ่งใหญ่ทับนะอธิสกกาโลสักการะยิ่งนะอธิปปิอธิปโตนายใหญ่นะครับ อธิยิ่งใหญ่นายใหญ่นะครับเช่นอธิบดีนะครับ ความโลภในที่นี้หมายถึงว่าโลภแบบไม่สนอะไรเลยไม่ เอ่อไม่ได้ขโมยนะครับแต่ว่าโลภ อยากได้มากๆฮะนิหารนังการนำออกนิรัสโสไม่มีรถนิเราโคไม่มีโลกนะครับ ปะละหิ ปะละหิโยปะเลในวันซืนเมื่อวันซืนนะมาดู adverb บอกเวลานะครับสเวสุเวในวันพรุ่งปะละสุเวปะละสุเวในวันมะรืนนะสุเวสุเวในวันหนึ่งหนึ่ง เท่าเอ่อเทวสิกังนะทุกวันนะครับ <coughs> อัฏฐะโถครั้งนั้นลำดับนั้น อภิคันนังเนืองเนืองสม พติบัดเดี๋ยวนี้อายะ อายะติงต่อไปครับ อาวุโสดูก่อนผู้มีอายุ พระผู้พรรษาแก่เรียกพระผู้พรรษาอ่อน พระเรียกคฤหัสถ์ก็ได้ เลอาเลเห เว่ยโว้ยเฮ้ยใช้เรียกคนเลวทราม เช แม่ใช้เรียกสาวใช้ นะครับ พันเตพระทันเตก็ได้นะข้าแต่ท่านผู้เจริญผู้น้อย พูดกับผู้ใหญ่ พระเนพนายะผู้ดีเรียกคนใช้ อัมโพแนะผู้เจริญแนะผู้เจริญใช้เรียกชายด้วยวาจาสุภาพอาวุโสดูก่อนผู้มีอายุพรรษาแก่เรียกพระพรรษาอ่อน อารัปนะพันเตความปริกับสเจนะกาละหิยะ ความถามกิ่งที่นะฮะอันโตความลับ อามะนะปริจเฉทะยาว ความเตือนหันทะเป็นต้น อุปไมยวิยะนิบาตสลับหุศัพท์และประโยค หิเป็นสันธานนะครับ <coughs> แต่งฉัน นะ บริบทให้เต็มเติมเต็มเช่น ตัวหมายถึงวัตตะหนอนะครับ ตัวนี้ นิบาตนำไปใช้ได้เลยไม่ต้องลงวิภัตติเหมือนคำหนึ่งหนึ่ง <coughs> ไว้หน้าประโยค <coughs> ได้เช่นพันเตนะครับ ทีนิบาตในหนังสือเรียนเขาพูดว่าใช้ลงในระหว่างนามศัพท์กับกริยาบางศัพท์เราเลยเข้าใจว่าวางหน้าไม่ได้แต่จริงๆนิบาตตัวนี้วางหน้าได้เช่นคำว่าพันเตนะครับ ว่าเรารู้ว่ามีอะไรบ้างอารัปณะพันเตนะครับกาละบอกการฮิโย ที่อันโตนะครับปริจเฉทะยาวอุปไมยวิยะปกาละยถาความปริกับสัจเจความถามกิ่งความลับอามะความเตือนหันทะเป็นต้น ต่อไปกริยาอาขยาตครับ จบแค่นี้ก่อนครับ